คนขวัญใจคนสุพรรณอยู่บนเวทีนะครับ ยังไม่ต้องเดินลงนะฮะ ใครเชียร์ใครก็ส่ง
การแล้วล่ะค่ะที่จะตัดสินใจ
ใช่แล้ว
โดยชุดที่มินนี่ได้สวมใส่อยู่นั่นก็คือชุดตะเบง
34 ค่ะ นางสาวกนกพรพยุงวงศ์ หรือน้องฟ้า เต็มไปด้วยความสนุกสนานนะคะแล้วก็น่ารักมากๆกองเชียร์คะขอเสียงให้กับธิดาดอนเจดีย์ประจำปีพรุ่งนี้อาจจะต้องรักษาตัวเองนิดนึงนะคะกองเชียร์เจ็บคอด้วยปวด
ครับ ครับ
69 ค่ะ
ครับยินดีด้วยนะครับ ทุกๆหมายเลขเลยทีเดียวนะครับเป็นกำลังใจให้กับทุกๆหมายเลขด้วยแล้วก็ท่าน
ค่ะ ประจำปี 2569 ค่ะ
ยินดีด้วยนะครับ
ยินดีกับน้องมินนี่ด้วยนะคะและเรา19 จะเป็นใครค่ะ
ครับ
และขอเสียงปรบมือนะคะให้กับน้องเจนนี่ค่ะ ค่ะนอกจากสายสะพายและถ้วยรางวัลแล้วนะคะยังจะได้รับเงินสำหรับน้องพันธ์ของเรากับรางวัลแรกในวันนี้ค่ะ
ครับ ครับ
นางสาวรพัฒดาโปร่งฟ้าค่ะ
วันนี้ทุกคนเก่งมากๆเลยนะครับทุกๆหมายเลขนะครับ170นะครับ
ค่ะก็ต้องขอบคุณนะคะสำหรับความตั้งใจของผู้เข้าประกวดทุกๆท่านเลยนะคะ
ครับแล้วขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับการถ่ายภาพในครั้ง